หุย แก๋งผักเชียงดาใส่เต้งมดส้ม
อยากอะ
หมูไข่ทอดเต้งมดส้ม นี่มันอาหารเหนือบ้านเฮาชัดๆ
ข้าวซอยมา ข้าวซอยมา
ข้าวซอยมากาดฝรั่ง อำเภอหางดงเพ เพราะว่าวันนี้ก้องภพและน้องบอมจะปามาฮากเลือดอาหารเหนือ
ตี้ร้านนี้เลย
ครัวเพชรล้านนา ร้านอาหารเหนือตี้บ่มอยู่ในกาดฝรั่ง ตี้มีตึงโซนกิ๋นในห้องแอร์
แอร์แต๊ๆ เนอะ บ่ใจ้แอร์กี่
และแอร์กี่คืออะไรครับ
อีแก่ไง
ใผขี้ฮ้อนและชอบเหื่อปี๋มานั่งในนี้
และนี่ก็คือตัวอย่างอาหารเหนือตี้ร้านเขาขาย
ขอสตาร์ทด้วยเซตยอดนิยม จะมีแก๋งฮังเล น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็หมูทอดหน้าตั้ง เสิร์ฟมาเป็นเซตจะนี้เลย นี่คือหมูทอดส่วนที่ก้องชอบที่สุด
มันเอามาทอดให้กรอบจะนี้เลย มีน้ำจิ้มตวยแหละ
ให้กินกู้กับน้ำพริกหนุ่มนะครับ ฮองด้วยบะฟักนึ่ง เอาน้ำพริกหนุ่มและผักลวกเข้ายอง
สูงแหม
สูงขึ้นอีก
แหมน้อย
แหมน้อยจะก้นละ มันจะกินได้วันนั้น ลองดูครับไอ้ก้อง
ปากก็มาทำเจียงดาววะนะ
และแก๋งฮังเลนี่จิ้นนักเห็นเนอะ ไม่ใจ้ว่าอั้นว่าอี้นะครับ แก๋งผักเชียงดาใส่เต้งมดส้ม ประเดี๋ยวนี้มาซอกกินยากขนาดเลย
เออ เอาเข้าจิไปแหม
ไม่หายไม่ดีไปซอกกินที่ไหนมาได้นะเนี่ย
กว่าจะไปซีมาแหม
อันนี้คือไข่ทอดใส่เต้งมดส้ม
นี่ไง นี่ไง
อันนี้ขนมเส้น ขนมจีน
เหมือนกันนะ
เข้มข้นขนาดเลย
สายข้าวซอยมีไหนอ่ะ
ก็จะบอกว่าข้าวซอยน้ำเด็ดมาก มีตึงหมูไก่แล้วก็เนื้อ เป็นเมนูยอดฮิตแล้วก็ขายดีของที่นี่เลยครับ